วันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2564 นายพศวีร์ สมใจ ปศุสัตว์จังหวัดนครราชสีมา รับมอบโคเพศเมียจำนวน 1 ตัว มูลค่า 27,000 บาท จากผู้มีจิตศรัทธา นายกิตติกูล เสภาศีราภรณ์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครราชสีมา และคณะ ไถ่ชีวิตโคจากโรงฆ่าสัตว์ บริจาคสมทบเข้าร่วมโครงการธนาคารโค-กระบือ เพื่อเกษตรกร ตามพระราชดำริ กรมปศุสัตว์ และส่งมอบให้เกษตรกรบ้านบุตาล ตำบลชัยมงคล อำเภอเมืองนครราชสีมา ยืมเพื่อการผลิต ตามโครงการธนาคารโค-กระบือ ณ บริเวณโรงฆ่าสัตว์ ตำบลจอหอ อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา